วิธีเลือกใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์สำหรับรถแคมป์ รถนอน รถบ้าน
Hang out, let's go.
อุปกรณ์สำคัญสำหรับการเดินทางออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้ง ด้วยรถแคมป์ รถนอน หรือรถบ้าน ก็คือเครื่องอินเวอร์เตอร์ ซึ่งทำหน้าที่แปลงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่สำรอง เป็นไฟบ้าน 220 โวลต์ เพื่อให้สามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ ขอเรียนเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
วิธีเลือกประเภทของเครื่องอินเวอร์เตอร์ เครื่องอินเวอร์เตอร์มีอยู่ 2 ประเภท คือ เครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Modified Sine Wave และเครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave เครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Modified Sine Wave เป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่มีราคาย่อมเยา ใช้กับอุปกรณ์ไฟบ้านแบบพื้นฐาน อย่างเช่น หลอดไฟ พัดลม หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ซับซ้อนได้ เครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave เป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่มีกระแสไฟฟ้านิ่ง มีความใกล้เคียงกับไฟบ้าน สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ไฟบ้านได้ทุกชนิด รวมทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่มีความละเอียดอ่อน เครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave จึงเหมาะในการนำมาใช้งานสำหรับรถแคมป์ รถนอน หรือรถบ้านมากที่สุด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave สำหรับผู้ผลิตสินค้าที่มีความจริงใจ ก็จะมีความชัดเจนในการแสดงข้อมูลจำเพาะ อย่างเช่น เครื่องอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Pure Sine Wave ก็จะมีคำว่า Pure Sine Wave แจ้งไว้ให้ทราบ หรือเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Modified Sine Wave ก็จะมีคำว่า Modified Sine Wave แจ้งไว้ให้ทราบ แต่ก็มีเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Modified Sine Wave ซึ่งมักจะไม่แจ้งข้อมูลจำเพาะว่าเป็น Modified Sine Wave เนื่องจากเครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Modified Sine Wave จะมีคุณสมบัติที่ด้อยกว่าแบบ Pure Sine Wave วิธีเลือกขนาดกำลังวัตต์ของเครื่องอินเวอร์เตอร์ การเลือกขนาดกำลังวัตต์ของเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่จะนำมาใช้สำหรับรถแคมป์ รถนอน หรือรถบ้าน เราจะต้องพิจารณาจากกำลังไฟรวมของอุปกรณ์ไฟฟ้าในเวลาที่จะใช้งานพร้อมกัน ตัวอย่างเช่น แอร์เคลื่อนที่ 1,000 วัตต์ กาต้มน้ำไฟฟ้า 700 วัตต์ หม้อหุงข้าวไฟฟ้า 300 วัตต์ รวมเป็น 2,000 วัตต์ เราก็ควรจะเผื่อขนาดกำลังวัตต์ของเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่จะเลือกใช้ไว้อย่างน้อย 30-50% เช่น เครื่องอินเวอร์เตอร์ขนาดกำลังไฟ 3,000 วัตต์ การหลอกลวงคุณสมบัติของเครื่องอินเวอร์เตอร์ การหลอกลวงคุณสมบัติของเครื่องอินเวอร์เตอร์มีอยู่หลายวิธีการอย่างเช่น การหลอกลวงขนาดกำลังวัตต์ เช่น เครื่องอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กที่หน้าเครื่องสกรีนไว้ 4,000 วัตต์ แต่พอนำมาทดสอบจริง กลับใช้งานได้ไม่ถึง 300 วัตต์
การหลอกลวงด้วยค่า VA เป็นขนาดกำลังวัตต์ เช่น ค่า VA ที่หน้าเครื่องสกรีนไว้ 3,000 VA แต่เวลาที่โฆษณาหรือว่ารีวิว ก็จะหลอกลวงว่าเป็นขนาดกำลังไฟ 3,000 วัตต์ ซึ่งตามหลักค่าของ VA จะสูงกว่าค่าของวัตต์ประมาณ 20% ตัวอย่างเช่น 1,000 VA จะมีค่าเท่ากับ 800 วัตต์ ฉะนั้นค่าของ 3,000 VA ก็จะมีค่าเพียงแค่ 2,400 วัตต์
สรุปวิธีเลือกใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์สำหรับรถแคมป์ รถนอน รถบ้าน สรุปวิธีเลือกประเภทของเครื่องอินเวอร์เตอร์ แนะนำให้เลือกใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave ซึ่งมีกระแสไฟฟ้าที่นิ่ง ใกล้เคียงกับไฟบ้าน สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ไฟบ้านได้ทุกชนิด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave สรุปวิธีเลือกขนาดกำลังวัตต์ของเครื่องอินเวอร์เตอร์กำหนดจากกำลังไฟรวมของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะใช้งานพร้อมกัน โดยเผื่อขนาดกำลังวัตต์ไว้ 30-50% สรุปการหลอกลวงคุณสมบัติของเครื่องอินเวอร์เตอร์ การหลอกลวงขนาดกำลังวัตต์ การหลอกลวงด้วยค่า VA เป็นขนาดกำลังวัตต์
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ